สวัสดีค่ะ วันนี้ พามาทำเมนูกุ้งผัดพริกเผาค่ะ ต้องใช้เป็นกุ้งนิ่มนะคะ แกะเปลือกง่ายดีค่ะ ใช้ทั้งหัวทั้งตัวเลย แกะขี้ตรงนี้ออกเรียบร้อยนะคะ ขี้ก็จะอยู่ตรงนี้ แงะออก วันนี้จะใส่เป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ โหระพา ต้นหอม พริกแดง หัวหอม แล้วก็มะเขือเทศนิดหน่อย เพิ่มเป็นสีสันค่ะ เริ่มมืดละ ไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ นิดหน่อยค่ะ เอาหัวหอมลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดหัวหอมให้ สุกนิ่มให้หอมก่อนนะคะ ทำกับข้าวบ้านๆแบบง่ายๆค่ะ ไม่คิดอะไรมากเนาะ พอ หัวหอมได้ที่และใส่แล้วนะคะ หอมแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลย ให้เห็ดสุกก่อนนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปเลย เป็นกุ้งเปลือกนิ่มแล้วนะคะ กุ้งเปลือกนิ่ม ไซส์ใหญ่เลยค่ะ วันนี้ได้มาตัวโตเลย ไซส์ใหญ่ตัวโตแล้วก็ราคาก็ถูกกว่ากุ้งทั่วไปด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกเผา น้ำพริกเผา ปรุงรสเลยนะคะ เป็นผงปรุงรส เกลือค่ะ ซอสถั่วเหลือง รอให้กุ้งสุกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ กุ้งตัวโตจะสุกยากนิดนึงนะคะ อันนี้มันใช้ แกะเปลือกเขาออกนิดนึงนะคะ แกะเปลือกเขาออก เปลือกกุ้ง ปิดฝาไว้สักแป๊บนึง จะปรุงรสเพิ่มเป็นน้ำมันหอยนะคะ อร่อยค่ะ แค่นี้คืออร่อยแล้ว ปิดฝาอีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวจะใส่ ต้นหอมแล้วก็ โหระพาทีหลัง ก็จะใส่น้ำปลาตบท้ายนะคะ เพิ่มกลิ่นนะคะ กลิ่นก็จะได้หอมๆ โอเคได้แล้วสุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ พริก โรยหน้าเพื่อความสวยงาม ใส่โหระพาแล้วก็ต้นหอมไปเลยค่ะ จริงๆกุ้งนิ่มไม่ต้องแกะเปลือกก็ได้นะคะ เขากินได้ทั้งเปลือกอยู่แล้วเนาะ อันนี้ อยากจะลองแกะดูจะเป็นยังไงพอแกะแล้วก็ได้กุ้งออกมาประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่คะปิดน้ำก่อนลูก ส่องดูกล้องอีกทีนึงก็มืดแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคปิดแก๊สแล้วตักเสิร์ฟเลยค่ะ มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันค่ะกุ้งผัดพริกเผานะคะ วันนี้ก็เวียดนามสไตล์ตามเคยนะคะอันนี้คือน้ำแกงผักบุ้งนะคะ ต้มผักบุ้ง อันนี้ก็คือรสชาติก็จะ ออกเปรี้ยวๆนัวๆนะคะ ดื่มซดแล้วก็ชุ่มคอชื่นใจค่ะ ผักบุ้งต้มแล้วก็ กุ้งคั่วเหมือนเดิมนะคะน้ำจิ้ม